ดีนะแม่เด้อ เอาดอกไม้ธูปเทียนไปเยี่ยมรอบมหาเจดีย์แม่โอ้ยจะมีดีหลายเนาะ กาทำบุญบูชาดอกไม้ธูปเทียนเนาะ ขาดใจคำว่าดอกไม้ธูปเทียนเป็นผู้มีเดชเป็นผู้มีปัญญาเป็นผู้ผู้ประทับเนาะ ไปเบิ่งสร้างไง
ทักทายสบายดีเอฟซีสง่าสิทธิพล
นี่จะโตใหญ่ๆเนาะคำว่าสร้างก็ใหญ่เด้อแม่เนาะ
มื้อนี้กับพาเที่ยวอีกครั้ง
เอาสาธุ
กับพระเอกหนังคือเก่า
เอาสาธุเอาที่ทดไว้หั่นเอาที่ทดมีผ้าไตรนำเนาะ
อ่าเสียต่อปากน้ำคือเก่า มื้อนี้มาที่
สาธุสุขภาพแข็งแรงเงินไหลน่องทองไหลเข้า
วัดวังน้ำเย็น ที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในจังหวัดมหาสารคาม
เต็มกระเป๋าคือเก่า แม่ทับหนึ่งให้ได้เก้าสิบเท่าหนึ่งทวีเด้อ
ตอนนี้หลังจาก ไหว้เจดีย์แล้วก็
มามาฝากพระเมียไม้ไว้ให้สดใสสง่าโสภาล้นลันเงินอำผมเข่าอำเหล่าโอ้เงินเจ้าจะเก่าหมอง
สิมาให้อาหารช้าง บ่เคยเห็นช้างที่ว่า ใกล้ชิดปานนี้จักเทื่อเด้อ ทุกคนเด้อ
สาธุขอให้เงินไหลมาน่องขอให้ทองไหลมาเข่า
นี่ช้างช้างสองโต
ในกระเป๋าคือจังว่าให้มีโชควาสนาให้ถูกหวยลอตเตอรี่ที่นายักษ์ไก่ทุกคนน่ะที่นั่งสาธุร่ำรวยทุกผู้ทุกคนเด้
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิไปให้อาหารช้างก่อน เอาอ้อยเอาอ้อยให้ เด้อ อาหารช้างบ่มีหยังหลาย
อสาธุสา
อ้อย
ธุ
นี่ ใกล้ชิดใกล้ชิดเลย
นั่นเหยียบ นั่น
อ๋อ บ่ได้เห็นใกล้ๆปานนี้จักเทื่อได้เกิดมาได้
เอาเองเลยเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ อันนี้มันสะ
เก่งมากเยี่ยม สวยนะเนี่ยถือว่าสวยนะ
เต็มเต็มหูเลยมั้ตัวผู้ตัวนี้ ฮะ
เป็นไฟ
เออแม่นแหละมีงา
เออแมนมีใครมีใคร
ตัวผู้ตัวผู้ตัวผู้นี่ ทีมงานเราก็คือเก่าคือเก่า
สวัสดีครับอุศนี
ครับก็ได้เลยบอก
โอ้ยอยากสัมผัสบ่ได้งาสร้างเลย สัมผัสเลยว่าทุกคนขอสัมผัสเลยเด้อ อืมอ่ะอ๋อเจริญรุ่งเรืองเด้อ
มันไปตัดเขาจะตัด
วันนี้ให้เบิ่งสร้างอยู่วัด ที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในจังหวัดมหาสารคามก็คือ
ไอ้ทำทำเป็นใบใบ ราคานั่นแหละ
วัดวังน้ำเย็น นี่เจ้าของควานสร้างเพิ่น อ่าตัวจักปีแล้วอ้าย
หกสิบครับ
หกสิบปีแล้วโอ้ อ๋อยังหนุ่มเนาะ ถือว่ายังหนุ่มเลยตัวตัวเพิ่นเนาะ อยู่อยู่เพิ่นอยู่จังหวัดนี้เลยบ่ต้นกำเนิดเพิ่น
อยู่ทางภาคเหนือครับ
ฮะ โอ้
อันนี้ลูกศิษย์เพิ่นซื้อมาถวาย
โอ้อันนี้มาโดนละวันนี้เพิ่นมาอยู่นี่
ก็เลย สองปีแล้ว สองปีแล้วซื้อมาคูณคูณ
สองปีละ โอ้ชื่อชื่อเพิ่นอะไรนี่ มีชื่อบ่
รัชการ
ฮะ
รัชการ
กัจการอันนั้นเด้
ไทยไทย
ไทยไทยโอ
กัลยาณธรรมคำจุนโลก
้ นี่
ด้วยความโศกทางใจทุกปัญหา
โอ้ยรอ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 
โลกทำบุญได้ด้วย
รออีหลีรออีหลี
รวมบูชาศาสน
บ่เคยเห็นจักเทื่อ เกิดมานี่บ่เคยเห็นช้างใกล้ชิดปานนี้เทื่อเลย ไปไปไป อันนี้พายไทย ตัวที่สองพายไทยตัวที่สอง
ครับก่อนอื่นขออนุญาตนมัสการท่านพระประหลัดอาจาริยา
ลอดท้องช้างคนละเก้าสิบเก้าบาท
โอ้
เนาะ หรือว่าท่านพระครูประหลัดพงศักดิ์พิการโดยเจ้าอาวาสวัดป่าหลวงเย็นตำบลแก้ว
นักรอดไปเลยเนาะ ฮะ
อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเดินทางเข้ามาณลานมหาเจดีย์ศรีมหาสารคามตรงนี้นะครับ
จักปีแล้วนี่ ยี่สิบปีครับยี่สิบปีโอ้สียี่สิบปีอันนั้นหกสิบปี
ซึ่งเป็นมหาเจดีย์ศรีมหาสารคาม
หกสิบ
และตลาดใหญ่ที่ในนั้น ในมหาเจดีย์ศรีมหาสารคามนั้นก็จะมี
เดี๋ยวมื้อนี้สิลอดท้องสิลอดท้องช้างมึงเด้อ
พระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมพระทองคำตกแต่งเป็นสีพระองค์และพระผงพระธาตุนาบุญอีกมากมาย
สิลอดท้องช้างมื้อนี้ เอาโศกเอาไซ อืม สัมผัสได้บ่ในงาน
แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายเลยนะแม่ในหันนี่เป็นแก้วของงามๆนี่ก็ล้วนแต่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในหันเบิดเงินเก่าเงินแก้วอยู่ในหันเบิดเนาะเป็นบารมีที่เพิ่น
งาช้างครับงาช้าง ถือว่าใกล้ชิดที่สุด มื้อนี้สิลอดสิลอดท้องช้างสิลอดท้องช้าง ครั้งหนึ่งในชีวิต เอาแท้บ่
ได้สร้างมาเป็นพระบารมี
รอดแล้วไหม
เดี๋ยวแท้
เนาะแม่เนาะ
อืม
รอดแล้วไหม
อารมณ์รถแล้ว
เดี๋ยวจ่ายเงินน้ำเพิ่น
เรื่องนะครับลงรถแล้วยาวมาทั้งยาวมาทั้ง
ไปไปรอดทางไหนไอ้
ทำไหนรอด
อ่ามณฑปดอกไม้ธูปเทียนบาตรไต
อืม
อาบูชาไปเยี่ยมยอดบ่แพงเนี่ยเอา อ่าชุดละสี่สิบบาทเนี่ยชุดละสี่สิบบาทไปเยี่ยมยอด
เอาเอาเงินใส่หัน
มหาเจดีย์ศรีมหาสารคามเฮา
เอาใส่แล้วไหมเก้าเก้า
รับ
รอดรอด
สิบเก้าบาท
พ่อที่มาให้เสียงดังฟ้าแผ่นดินให้ได้ยินฮอดพระพรหมพุ่น
รอดเดียวลงไปลงมาหมดเลย สามรอบครับ สร้าง ปลอดภัยดี
อ่าเมื่อนี้เขาพรรษาแล้วมีแต่คนมาเวียนเทียนรอบมหาเจดีย์ขอพรเนาะมาขอพรเทพไว้ทั้งหลายอันที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหน
ทานเนาะ มื้อนี้สิ
พระบรรทุกบ่ให้ใกล้
ลอดท้องช้าง
พระไฟบ่ให้ปลาโลค่าบ่ให้ไก่ความให้บ่ให้มีให้มี
ให้ชีวิต ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
นะเชิญเลยนะครับ วันนี้ ตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาจากบ้านก็จะมาทำบุญกันที่วัดป่าวังน้ำเย็น เชิญรุ่งเรืองนะครับคุณพ่อคุณแม่เชิญเลยนะครับวันนี้ก็เป็นบุญเป็นกุศลที่คุณพ่อคุณแม่พาลูกพาหลานมาลูกหลานมาคุณพ่อคุณแม่มาลูกหลานมาคุณพ่อคุณแม่มาโอ้ยใจมันดีหลาย
เอาถือนี่น้ำเลยวะ
เอาสาธุขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มั่งขอให้มีให้สุขีสุขีที่ที่เถิดเกิน
มา เอาอะไรได้นี่
ให้ได้มีความสุขล้นเดิน ตามความปรารถนาเด้อสาธุบูชาด้วยเถิดเอาคุณแม่มาทั้งที่เรามาเอาดอกไม้เอาดอกไม้ธูปเทียนเอาถาดใบไปเยี่ยมรอบมหาเจดีย์นะแม่เด้อ
อ่าลอดท้องช้าง
เอาดอกไม้ธูปเทียนไปเยี่ยมรอบมหาเจดีย์แม่โอ้ยใจมันดีหลายเนาะเนี่ยพาลูกพาหลานมาเอาลงรถมาเลยยางมาทั้งที่แม่นี่มาทั้งที่มาทั้งสากหลวงแม่ เสืออาหารสาก
โอ้ยใหญ่ก็ใหญ่แท้
ไปมองหันพาลูกพาหลานยางไปเบิ่งสากหลวงแม่เด้อ เออมาซื้อ อาหารให้สร้าง ขอบคุณสาธุชนคนบุญทั้งหลายที่เข้ามายังลานมหาเจดีย์ศรีมหาสารคามแห่งนี้นะด้านทิศเหนือเนี่ยตรงไปทางด้านทิศเหนือก็จะเป็นกุฏิท่านเจ้า ว่านะครับพระประวัติอาจาริยาวัดนะครับท่านผู้สร้างด้วยเมตตาตอนนี้ย้อนไปอีกทั้งทิศตะวันตกเนาะทิศตะวันตกก็เป็นศาลาเสายอดสิบสองต้นเนาะบนนั้นก็ที่นี่พระแก้วมรกตพระแก้วมรกตสามณีนะครับซึ่งเป็นของความเก่าได้เป็นทางทิศใต้นี้ก็จะเป็นท้องแก่พระยานี้ก็จะเป็นจุดที่
ทุกสิ่งอย่างอยู่ในหัวใจ โอ้ย
เนาะด้วยพระจากตรงของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่คำพันโก
การเดินทางที่ว่า ที่ยาวไกลที่สุด
ออก
ศลปัญ
การเดิน
มาแล้วนะ
โยนะครับ
ทางที่ยาวไกลที่สุด
ซึ่งก็เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของ
อ๋อ หมายไว้ละหนึ่ง ในชาตินี้
ท่านพระครู
อ๋อหัวใจ
ท่าน
หัวใจเต้น
เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพระอัจฉริยาพิจิตรปัญโยนะครับซึ่งก็ตอนนี้ก็
มาถูกสิ
ท่านฐานมาตั้งนานแล้วครับตั้งวัดนี้มานานแล้วฉะนั้นวันนี้คุณพ่อคุณแม่มา
ขอบคุณนะพี่นะขอบคุณหลายๆไป ลอดท้องสร้างยังยังตื่นเต้นอยู่ยังตื่นเต้นอยู่ สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เด้อทุกคนเด้อคลิปหน้าสง่ามื้อนี้ยังสิเดินทางไปที่จังหวัดหนองบัวลำพูมื้อนี้อยู่สารคาม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่
กัลยาณธรรมค้ำจุนโลก
สบายดี
ด้วยความโศกทางใจผู้ใฝ่หา โลกร่มเย็นอยู่ได้ด้วยธรรมา รวมประชาพากัน